สวัสดีค่ะ Kru.Jicksawww นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหัวข้อหรมและครนเรื่องโจทย์ปัญหาหรมและครนก่อนที่เด็กๆจะไปเจอโจทย์ปัญหากันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า keyword ที่เด็กๆจะเจอเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ถ้าเด็กๆเจอ keyword คำว่ามากที่สุดนะคะ แสดงว่าโจทย์ข้อนั้นเนี่ยเขากำลังให้เราหาหรมแต่ถ้าเด็กๆเจอ keyword คำว่าน้อยที่สุด หรือคำว่าพร้อมกัน แสดงว่าในโจทย์ข้อนั้นเขากำลังให้เราหาครนนั่นเอง นอกจากเด็กๆรู้ keyword แล้วนะคะ ที่สำคัญเลยเด็กๆอย่าลืมหน่วยด้วยนะคะ หน่วยที่เรานำมาหาหรมหรือครนเนี่ยก็จะใช้ตอบในสิ่งที่โจทย์ต้องการได้นั่นเอง แล้วทีนี้โจทย์ปัญหาจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันในหน้าถัดไปเลยค่ะ ในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ โจทย์ให้หาจำนวนที่มากที่สุดที่หาร สิบแปด ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ได้ลงตัว ซึ่งจากโจทย์เนี่ยเด็กๆเจอ keyword คำว่ามากที่สุด แสดงว่าในข้อนี้เขากำลังให้เราหาหรมนั่นเอง เด็กๆก็เลือกเลยค่ะว่าเด็กๆจะใช้วิธีอะไรในการหาหรม วิธีแยกตัวประกอบก็ได้ หรือจะใช้วิธีการตั้งหารก็ได้ ในที่นี้นะคะคุณครูขอเลือกใช้วิธีการตั้งหารละกันนะคะ เราก็เริ่มตั้งหารเลยค่ะ แล้วก็ดูว่ามีจำนวนอะไรบ้างที่หารทั้งสามจำนวนนี้ลงตัว ปรากฏว่าสามสามารถหารได้ลงตัว เราก็หารออกมานะคะ ได้ผลหารเป็น หก แปด และ สิบสอง ตามลำดับ ต่อมาก็ดูต่อค่ะว่ามีเลขอะไรสามารถหารได้อีก ปรากฏว่ามีเลขสองหารได้ใช่ไหมคะ ผลหารนะคะได้เป็น สาม สี่ และ หก ตามลำดับ เมื่อเราดูแล้วนะคะ ไม่มีจำนวนใดที่สามารถหาร สาม สี่ และ หก ได้ลงตัว เพราะฉะนั้นก็สิ้นสุดการหาหรมได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็มาดูว่าหรมของสามจำนวนนี้คืออะไรนะคะ เราก็นำตัวหารนะคะที่เราหารไปมาเขียนอยู่ในรูปผลคูณ จะได้เป็น สามคูณสอง ซึ่งหรมที่ได้มีค่าเท่ากับ หก ดังนั้นนะคะจำนวนที่มากที่สุดที่หาร สิบแปด ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ได้ลงตัวก็คือ หก นั่นเอง ในตัวอย่างต่อมานะคะ โจทย์ให้หาจำนวนที่น้อยที่สุดที่หารด้วย สาม หก และ สิบสอง ได้ลงตัว เด็กๆเจอ keyword คำว่าน้อยที่สุด แสดงว่าข้อนี้เขากำลังให้เราหาครนนั่นเอง เราก็เลือกเลยค่ะว่าเราจะใช้วิธีไหน คุณครูก็ใช้วิธีการตั้งหารละกันเนาะ จากนั้นนะคะก็ดูว่ามีจำนวนใดบ้างที่สามารถหารทั้งสามจำนวนนี้ได้ลงตัว ปรากฏว่ามีเลขสามหารได้ใช่ไหมคะ ได้ผลหารเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็สี่ตามลำดับ ต่อมานะคะก็ดูว่ามีจำนวนไหนที่หาร สอง และ สี่ ได้ลงตัวไหม ปรากฏว่ามีนะคะก็คือเลขสองนั่นเอง ผลหารที่ได้นะคะ เลขหนึ่งหารไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เขียนมาไว้ที่เดิมเลยนะคะ แล้วก็สองหารได้หนึ่ง สี่ได้ผลหารเป็นสองตามลำดับ จากนั้นนะคะก็ดูแล้วไม่มีเลขอะไรนะคะที่สามารถหารหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สองได้ลงตัวอีกแล้วก็สิ้นสุดการตั้งหารได้เลยนะคะ แล้วครนนะคะของ สาม หก และ สิบ สอง เราก็นำตัวหารนะคะ แล้วก็ผลหารมาเขียนอยู่ในรูปผลคูณจะได้เป็น สามคูณสองคูณสอง หรือครนของข้อนี้นะคะ มีค่าเป็น สิบสอง ดังนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ ที่สามารถหาร สาม หก และ สิบสอง ได้ลงตัวก็คือ สิบสอง นั่นเองค่ะ ในตัวอย่างสุดท้ายนะคะ โจทย์กำหนดมาให้ว่าระฆังใบแรกจะถูกตีทุกๆ หก ชั่วโมง ระฆังใบที่สองจะตีทุกๆ แปด ชั่วโมง ถ้าตีระฆังนะคะ ครั้งแรกที่เวลา สิบนาฬิกาแล้วอีกกี่ชั่วโมงนะคะ ระฆังจะถูกตีพร้อมกันอีกครั้ง จากโจทย์เนี่ยเด็กๆเจอ keyword คำว่าพร้อมกันใช่ไหมคะ แสดงว่าเรากำลังหาครน เราก็เลือกเลยค่ะว่ามีเลขอะไรบ้าง ก็คือมีเลขหกกับเลขแปดใช่ไหมคะ ก็มาตั้งหารได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ดูว่ามีเลขอะไรที่สามารถหารหกและแปดได้ลงตัว คุณครูก็ใช้สองนะคะ ได้ผลหารเป็นสามและสี่ตามลำดับ ซึ่งค่าที่ได้นะคะ สามและสี่เนี่ยไม่มีเลขไหนที่สามารถหารได้ลงตัวอีกแล้ว คุณครูก็สิ้นสุดการหารได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครนของหกและแปดมีค่าเท่าไหร่นะคะ เราก็นำตัวหารแล้วก็ผลหารมาเขียนอยู่ในรูปผลคูณก็จะได้เป็นสองคูณสามคูณสี่ เพราะฉะนั้นนะคะ ครนจึงมีค่าเป็น ยี่สิบสี่ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์อยากรู้นะคะว่า เวลานะคะ อีกกี่ชั่วโมงจะถูกตีพร้อมกันอีกครั้ง เราก็ตอบได้เลยใช่ไหมคะว่าจะถูกตีนะคะ พร้อมกันอีกครั้งก็คืออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เรามาสรุปกันค่ะว่าในหัวข้อนี้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าถ้าเด็กๆเจอ keyword คำว่ามากที่สุด แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขากำลังให้เราหา หรม ถ้าเจอ keyword คำว่าน้อยที่สุด หรือคำว่าพร้อมกัน แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขากำลังให้เราหา ครน และที่สำคัญเลยนะคะ ระวังหน่วยด้วยนะคะว่าเลขที่เรากำลังคิดอยู่เนี่ยมีหน่วยเป็นอะไร แล้วเราก็ดูว่าใช่สิ่งที่โจทย์ต้องการหรือเปล่านั่นเองค่ะ และนี่คือทั้งหมดสำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ